ที่เดิมนะ โอเคครับ
หมดแล้ว
อ๋อโอเค ได้ได้ โอเคครับ
อ้าว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ป่าครับไม่ใช่ของผมครับของคุณนู้นครับ
ได้ครับเดี๋ยวเขาไปรับ
คุณ หมาคุณขี้ไว้ใช่ไหมเนี่ย
อะไรครับ ไม่ใช่หมาผม
ไม่ใช่หมาคุณได้ไงสีดำหมาคุณชัดๆผมเหยียบเต็มๆเลยเนี่ย
คุณเอาหลักฐานที่ไหนมาเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ
จะไม่ใช่ได้ไงคุณพูดอย่างนั้นคุณไม่ถูกแล้ว
ผมว่าเรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่า
อ๋อโอเค ได้ได้ ฮัลโหลเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ยูโรพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ถ่ายนอกบ้าน ต้องมาเก็บให้ตลอดเลยเนี่ยเห็นไหม ไป โอเคครับแค่นี้แหละ
เป็นไงมั่งหึ สวัสดีครับ โอ้หมาชื่ออะไรเนี่ยน่ารักจังเลย
ครับ เริ่มกัด
โอ้
ใครมาตรงเนี้ย
ขอเล่นได้ไหมนะครับ
ได้ได้ครับไม่กัดไม่กัด